บทสวดระลึกถึงพระพุทธเจ้า อิธะ ตะถาคะโต โลเก อุปปัชชะติ ตถาคตเกิดขึ้นในโลกนี้ อะระหัง เป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง วิชชาจะระณะสัมปันโน เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชชาและจรณะ สุคะโต เป็นผู้ไปแล้วด้วยดี โลกวิทู เป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้ง อนุตตโร ปุริสทัมมสารถิ เป็นผู้สามารถฝึกคนที่ควรฝึกอย่างไม่มีใครยิ่งกว่า สัตถา เทวมนุสสานัง เป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย พุทโธ เป็นผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควา เป็นผู้มีความจำเริญ จำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์ โสอิมังโลกัง ตถาคตนั้นทำให้แจ้งซึ่งโลกนี้ สเทวกัง สมาระกัง สพรัมหกัง สสะมณะพรัมมณิง กับทั้งเทวดา มาร พรหม หมู่สัตว์ พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ ปะชัง สเทวมนุสสัง เทวดาพร้อมทั้งมนุษย์ สยังอภิญญา ด้วยปัญญาอันยิ่งเองแล้ว สัจฉิกัตตวา ปเวเทสิ สอนผู้อื่นให้รู้แจ้งตาม โสธัมมัง เทเสสิ ตถาคตนั้นแสดงธรรม อาทิกาลยานัง ไพเราะในเบื้องต้น มัชเชกาลยานัง ไพเราะในท่ามกลาง ปริโยสานกัลยาณัง ไพเราะในที่สุด สาถะสัพพยัญชนัง เกวละปริปุณณัง ปริสุทธังพรหมจริยังปกาเสติ ทรงประกาศพรหมจรรย์ คือแบบแห่งการปฏิบัติอันประเสริฐ บริสุทธิ์ บริบูรณ์สิ้นเชิง พร้อมทั้งอรรถะ พร้อมทั้งพยัญชนะ ดังนี้